การปรากฏยักษ์ที่สูงใหญ่กว่ากำแพงมาสร้างช่องว่างบนกำแพงให้ยักษ์ตื่นขึ้นมาบุกเมืองไล่ตีประชาชนในเมืองทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งต้องหนีไปในกำแพงชั้นในและเกิดการสูญเสียครั้งใหญ่
ดังดังดัง
เป็นชั่วโมง หลายชั่วโมง
ไม่ยอมตาย ตายแล้ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว